ลูกค้าวันนี้ปิ๊กจะพามาดูชุดห้องนอน GRAND CASA EMPERADOR นะคะ ว่าจะประกอบสวยขนาดไหน ชุดห้องนอนชุดใหม่ พามาชมแบบสดๆเลยเรียวๆเลย อ่ะตอนนี้กำลังจะประกอบโต๊ะเครื่องแป้งแล้วค่ะ จะเริ่มแล้วนะคะ แล้วจะรู้ว่าสวยไม่ไหวแบบสวยตะโกนแบบยังไงค่ะ สวยตะโกนค่ะ ชุดนี้เลย มันสวยรุนแรงอ่ะ แบบโอ้ยอยากได้อ่ะเห็นตอนนี้ไปถึงโต๊ะเครื่องแป้งแล้ว แล้วก็จะไปเตียง แต่ตู้ข้างลูกค้าสามารถดูได้แล้วนะ แอดมินถ่ายตู้ข้างได้ด้วย เดี๋ยวไปดู ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ เรียวๆเลย วันนี้เรียวๆเลย ไม่ได้แต่งหน้าทำผมนะคะ สวยจริง ไม้เป็นไงช่าง ไม้เป็นไง ดีมากเห็นไหมไม่พูดเยอะที่นี่ไม่พูดเยอะเพราะว่างานดีอยู่แล้ว ใช่ ติปไม่กว่าพัน ติปไม่ต่ำกว่าคนละพัน <laughs> เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริง แล้วดูผิวเขาผิวงาน อ่ะด้านในลูกค้ามาดูด้านในนะคะ โอ้โห จะบอกว่าบุดีมาก บุดีมากลูกค้า คือสีดำเขาก็เลือกวัสดุสีข้างในเป็นสีน้ำตาล ทำให้แบบเฮ้ยมันไม่ได้ตัดกันเกินไปอะ แล้ว บานเลื่อนเป็น soft close ไม่ต้องกลัวว่าจะงับมือ ใครว่างก็มาดูได้ที่โชว์รูมนะคะ อยู่ทุกวันเพราะขยันมากจริงๆ ไม่รู้จะไปไหน ลูกค้ากิ้งก้างมาได้เลย พนักงานเราพร้อมส่งค่ะ ไม่ว่าใกล้หรือไกลเราก็ส่งได้ทุกที่ค่ะ แค่ลูกค้าทักมา แต่ถ้าอาจจะน้อย อาจจะส่งขนส่งได้ลูกค้า สวยมากนี่ดูแค่เตียงกับท้ายเตียงค่ะ สีเข้ากันสุดๆ เป็นสไตล์หลุยโมเดิร์นได้เลยค่ะลูกค้า ชุดนี้นะลูกค้าไม่ต้องไป built-in ส่วนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าครบหมดเลย เตียง ตู้ข้าง โต๊ะแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ ที่สำคัญแถมไปด้วยตู้5ลิ้นชักเลยอ่ะ เดี๋ยวให้มาดูชัดๆเลยค่ะ นี่ละช่างเราเพิ่งจะเริ่มประกอบกันแล้วนะคะ ลูกค้า ขนาดดูแค่ท้ายเตียงกับหัวเตียงยังสวยขนาดนี้ ชุดเต็มๆจะสวยขนาดไหน มาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ แอดมินถ่ายซูมได้เลยค่ะ ความสีทองตัดสีดำ
Wow.
คือดำของเขานะคะ จะไม่ได้ดำมาก จะเป็นดำผสมแบบเบาๆ สีเบาๆนิดนึงนะคะ มีความ texture เล่นลายเส้นเหมือนแบบ เป็นหลุยๆ ประกายทองออกมาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหัวเตียงก่อนเราประกอบไว้แล้วเสร็จแล้วผ้าสวยมากลูกค้ามาดูใกล้ๆ คือมันเหมือนผ้าไหมแต่ตรงนี้มันแบบมีความมันวาวๆตรงนี้เป็นผ้าแบบเหมือนผ้าทอขึ้นมาเลยค่ะ เนื้อจะละเอียดมาก เป็นลายที่เราเลือกเองค่ะมีที่นี่ที่เดียว เต็มคาราเบลครับเต็มคาราเบล ไป เป็นไงบีหนักไหม ไม้หนักไหม
หนักมากครับตัวนี้หนัก
หนักมาก
หนักหนักตัวนี้น่าจะต้องยกประมาณ3 ถึง 4 คนนะ
3 ถึง 4 คนนะจะบอกเลยเพราะว่าตัวนี้งานหนักจริงอะไรจริงเดี๋ยวดูการวิธีการยกของเขาเลย ทุกคนต้องพร้อมใจกันนะคะ
มีตัวนี้มันต้องเอาผ้ายกมาแทนนะ
เดี๋ยวดูนะคะดูนะคะเราประกอบจริงอะไรจริงนะคะลูกค้า ได้ครับ นี่นะคะ ถ้าเป็นงานธรรมดาของเรานะคะไม่ งานจะไม่ใช่งานแบบนี้เลยอันนี้เป็นไม้จริงแล้วก็ ตัวนี้ น้ำหนักเขาจะหนักแข็งแรงมากลูกค้าสามารถวางที่นอนยางพาราได้เลยเพราะโครงสร้างของเขาแข็งแรงจริงๆ จากการที่แบบดูช่างสัมผัสงาน โอ้โหแน่นหนามาก จะบอกเลยว่าผ้าไหมของเขาสวยสุดๆยิ่งดูซูมใกล้ๆ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วใช่ไหมแอดมิน และสุดท้ายนี้นะคะลูกค้าถ้าใครสนใจแบบไม่มีเวลาเดี๋ยวปิ๊กจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเต็มๆของชุดห้องนอนนี้ให้ค่ะถ้าท่านไหนสนใจนะ walk in มาได้เลย walk in มาได้เลยที่โชว์รูม PickVintage นะคะจะบอกเลยว่าชุดนี้มีไม่เยอะมีจำนวนจำกัดเพราะเราอยากให้แบบว่าแบบ ไม่ซ้ำใครลูกค้า ใช่ค่ะ เดี๋ยวใครสนใจนะ inbox มาได้เลยค่ะลูกค้าขอบคุณมากนะคะ